แต่คือผมมาเนี่ยผมไม่ค่อยรู้เรื่องอะไรเกี่ยวกับT3มาก
เกมวันนี้เป็นอย่างไรบ้างครับ
ก็เราก็กดดันเหมือนกันเพราะเราต้องชนะครับแล้วก็ต้องลุ้นอีกฝั่งกระบี่กับ ราชประชาด้วยต้องขอบคุณกระบี่ที่เขามีสปีริตทีสปิริตดีมากที่เล่นเต็มที่แล้วก็ ชนะราชประชาได้ซึ่งหมายความว่า Football มันจะมันก็เมื่อทีมแต่ละทีมเนี่ยเล่นกันอย่างมีสปิริต
แล้วแมตช์หน้าเจอลำพูนที่จะต้องไปเยือนนี้เป็นยังไงบ้างครับ
ก็พูดถึงเจอไปเยือนลำพูนเราก็คงต้องเหมือนเดิมครับเราต้องเล่นเกมของเราเต็มที่ครับแล้วก็ไปเพื่อเก็บชัยชนะให้ได้เราก็ต้องพยายามเล่นเกมของเรา
จะฝากอะไรถึงแฟนบอลบ้างครับ
ก็ขอบคุณนะครับแฟนบอลและขอบคุณทีมงานทุกคนขอบคุณนักเตะแต่คือผมมาเนี่ยผมไม่ค่อยรู้เรื่องอะไรเกี่ยวกับT3มากแต่พวกเขาก็ทำให้เห็นว่าพวกเขามีศักยภาพดีรวมถึงแฟนบอลที่มาสนับสนุนทีมเนี่ยเยอะมากนะครับเราก็จะพยายามทำงานต่อไปให้หนักแล้วก็จะพยายาม เล่นทุกครั้งจะพยายามให้ประทับใจแฟนบอลที่สุดให้พวกเขาเนี่ยมาเชียร์เราให้มากที่สุดเราจะพยายามตอบแทนคุณ ของแฟนบอลให้ดีที่สุด